สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูไข่กันอีกแล้ว เป็นข้าวไข่ตุ๋นค่ะ ส่วนผสมหลักๆนะคะ ก็จะมีเบคอนประมาณสัก สามสี่ แผ่นนะคะ แล้วก็สำหรับเห็ดหอมก็เป็นเห็ดหอมสด เราใช้ดอกเล็กประมาณสักสองดอก ไข่ไก่สองฟอง ต้นหอมแครอท แล้วก็จะเป็นข้าวสวยประมาณสักครึ่งถ้วยตวงค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมหั่นผักให้มันเล็กๆก่อนนะคะ จะได้สุกง่ายๆ ให้เราตอกไข่สองฟองใส่ลงไปในชามเลยค่ะ สำหรับเครื่องปรุงก็จะมีเกลือพริกไทยดำป่น แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ คนเข้ากันดีแล้วให้เราใส่พวกผักต่างๆที่เราเตรียมไว้ลงไป แล้วก็จะเป็นข้าวสวยประมาณสักครึ่งถ้วยตวงนะคะ จะเป็นข้าวขาวก็ได้แล้วแต่ชอบเลย ถ้าใครอยากจะเพิ่มข้าวอีกนิดหน่อยก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นก็จะใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปประมาณสักหนึ่งส่วนสามถึงครึ่งถ้วยตวงนะคะ ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะระหว่างนี้ก็อย่าลืมให้เราตั้งหม้อสำหรับที่จะนึ่งด้วยนะคะ เราจะนึ่งขณะที่น้ำมันเดือดๆเนาะ เราแบ่งเป็นสองถ้วยนะคะ ถ้วยหนึ่งจะเอาเข้าไมโครเวฟ อีกถ้วยหนึ่งจะเอาไปนึ่งค่ะ สำหรับที่จะเอาเข้าไมโครเวฟก็ให้เราปิดด้วยแรปพลาสติกนะคะ แล้วก็เจาะรูด้วยนะคะ เพื่อระบายความร้อน เราเวฟด้วยไฟหกร้อยวัตต์ประมาณสักสามนาทีนะคะ มันก็จะได้เนื้อที่ค่อนข้างแห้งนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบฉ่ำๆนิดนึงก็อาจจะลดไฟหรือว่าลดเวลาลงได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะคนเนื้อให้ดูนะคะ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ ลองชิมดูก็รู้สึกว่ารสชาติค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้นะคะ สำหรับที่ทำไมโครเวฟเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาชีสมาโรยด้านบนอีกค่ะ ก็จะเป็นมอสซาเรลล่าชีส ปริมาณเพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามชอบเลย เสร็จแล้วก็เอาไปเวฟอีกประมาณสัก สามถึงสี่ นาทีรอบนี้ไม่ต้องครอบไม่ต้องปิดฝานะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ชีสเยิ้มๆเลย สำหรับที่เอาไปนึ่งนะคะ ก็นึ่งในน้ำเดือดๆเนี่ยประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ถ้วยนี้ก็คือเอาไปเวฟนะคะ สำหรับถ้วยนี้เอาไปนึ่ง ถ้าใครชอบแบบฉ่ำๆนุ่มๆ แนะนำว่าให้เอาไปนึ่ง ถ้าใครชอบแห้งๆให้เอาไปเวฟ หรือว่าใครมีเครื่องมือไหนสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ ตัวที่เอาไปเวฟนี่นะคะ เราใส่ชีสด้วยมันก็จะมีความยืดๆหน่อย แล้วก็ค่อนข้างมีกลิ่นหอมกว่าที่เอาไปนึ่งนะคะ ส่วนรสชาติก็อร่อยดีนะ คนชอบชีสแบบน่าจะชอบกัน สำหรับที่เอาไปนึ่งนะคะ ก็จะมีความฉ่ำคือนุ่มกว่านะคะ สำหรับคลิปนี้ได้ไอเดียมาจากช่องของคนเกาหลีนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการตุ๋นไข่สไตล์เกาหลีหรือเปล่า แล้วก็เราลองเอาไปทานคู่กับกิมจิ ปรากฏว่ามันค่อนข้างเข้ากันดีนะคะ ใครชอบทานกิมจิ แล้วก็ชอบทานไข่ตุ๋นก็เอาสูตรนี้ไปลองทำดูค่ะ